เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาเล่นกับน้องเซนนะอ่ะแล้วก็คนที่เพิ่งเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมทุกคลิปเลยนะครับผม เป็นกำลังใจให้นะครับผม เออพ่อจิม
นี่ พ่อผมครับ
<laughs>
<laughs> อันนั้นน้อง
ส่วนแม่ไปไหนก็ไม่รู้ แล้วก็น้องสาวที่ดื้อ ดื้อมากด้วย เดี๋ยวแบบนี้ อ่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะ
ครับสวัสดีท่านผู้ชมก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ เอ้ยไอ้นี่มันจะสนใจเล่นโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยกล้องกล้องกล้องโอ๊ยโอ๊ย แล้วก็ ผมใช้แท็บเล็ต อัดนะครับผม เอ้ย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 
มันแย่งนะครับมันแย่งเรา
ใช่ครับมันแย่งเรา
ให้อมครับ
เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยขอโอ้ยหน้าจอมืดเลยครับผม
โอ้ โห โอ้โหต้องปิดช่องก่อนแล้วป่ะ
ขอโทษ แล้วก็น้องเดินได้แล้วจากคลิปที่แล้วนะครับผม30 กันยายนนะ เกิดมาเดินได้เหมือนพระพุทธเจ้าเลยนะ <laughs> โอเค นี่ แล้วก็ เราจะ ไปหาแม่ กันนะครับผม ล็อกประตูอีก แป๊บนึง นะครับ โอ้โหทำไม่ได้เราต้องแบบว่า ทำอะไรสักอย่าง นะครับ เขาประตูเรียก แม่ออยแม่ออย แม่ออย มาประตูให้หน่อย ก็คือเสียงแม่ออยนะครับผม มาระหว่างนี้เล่นกับเซนไปก่อนไม่ต้องห่วง เอ้ย ต้องเหมือนไก่ พูดได้แล้วเหรอ เซนคะ เซน เซนเค้งยังไงคะเค้งเค้งค่ะ โอเค โอ้ยเก่ง โอ้นี่ ทำตามทุกคำสั่งนะท่านผู้ชม
รุ่นนี้สั่งได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะว่าเจอมันสั่งได้มาก นี่แล้วก็อันนี้ไม้ผมนะคะ มาเปิดประตูหน่อย เล็บอัดคลิปอยู่
สวัสดีค่ะ พบกับ Channel Soundcard Live on the World
แบบโอ้ย มาให้มาแบบสวัสดีทุกคนด้วย โอ้ย
นี่คธรรมชาตินั้นสิ่งมีชีวิตทุกชนิดต่างก็ระดมชีวิตออกมาด้วยการค้นหาอาหาร
แม่แต่งตัวก่อนมาอย่างนี้ก็โป๊สิคนอื่นเห็นก็ไอ้นี่สิ จะลง YouTube เหรอ
ใช่
การกิน
อ๋อ
แต่ว่าอาหารของมันแต่ละ
เดี๋ยวแม่สวัสดี
เฮ้ยปิดประตูลูก
ชนิดนะคะก็ย่อมแตกต่างกันไป
ไปพี่เซฟ
แป๊บนึง
ซึ่งแต่ว่าพวกมันอยู่ใน
ไปแล้วนะบ๊ายบาย
ระหว่างนี้ผมจะ AFK หน่อยก่อนนะครับผม
สภาพแวดล้อมแบบไหนแต่นั้น นอกจากอาหารหลักแล้วพวกมันก็ยังมีอาหารเปิบพิสดาร
AFK คือ
คืออยู่นิ่งๆ
ที่เรียกได้ว่าบางครั้งก็อาจจะทำให้พวกมันเสี่ยง
ยังไม่พูดอะไร ขอเวลานะครับผม
ปิดตูลูกปิดตู
ได้
ขอเวลา AFK
ได้เลยนะคะ
เซนปิด
นิดนึง
แล้วลองไปชมกันนะคะว่าในคลิปนี้จะมีการกิน
ตูลูก ปิดค่ะปิด ปิดหน่อยไม่ต้องรอเรียกปิดเลยค่ะ
จะได้เสียงด้วยนะครับผมจะได้เสียงด้วย
บ้างและพวกมันกินอะไรไปชมกันเลยค่ะ หากจะพูดถึงคางคกอ้อยเรียกได้ว่ามันนะคะเป็นหนึ่งในสายพันธุ์รุกรานที่กำลังแพร่กระจายเผ่าพันธุ์ไปทั่วออสเตรเลีย จากการนำเข้ามานะคะเพื่อหวังว่าจะให้กำจัดศัตรูพืชตั้งแต่
มา เข้ามาเลยลูกปิดประตูด้วย
80 กว่าปีก่อน เพียงแค่ 101 ตัวเท่านั้นเอง ไปไปมาๆนะคะตอนนี้พวกมันมีจำนวนเพิ่มขึ้นกว่า
ไปแล้วนะ
1.5 ล้านตัวซึ่งผันตัวเองกลายเป็นสัตว์รุกรานไปซะแล้วล่ะค่ะ
แม่ไปแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ
ซึ่งจากการขยายพันธุ์อย่างรวดเร็วแถมตัวของมันก็ยังเต็มไปด้วยพิษและเริ่มมีพิษตั้งแต่ยังเป็นลูกอ๊อดจนกระทั่งตัวโตเต็มวัยจึงทำให้คางคกอ้อยนั้นนะคะมีศัตรูตามธรรมชาติที่น้อยมากๆเว้นแต่อีกาและงูบาง
โอ้ย โอ้ย
อะไรอ่ะ
ชนิดเท่านั้นเองแต่ว่าจู่ๆก็มีฮีโร่หน่วยพิฆาต
คางคกเกาะงู
อืม
คางคกอ้อยเกิดขึ้นซึ่งฮีโร่ตัวนั้นนะคะมันก็คือเจ้าหนูน้ำออสเตรเลีย
อ่ะมาแม่มาแล้วแป๊บนึงนะคะ
เดี๋ยวนะครับผม AFK อยู่หน้าจอดำนะ
หรือที่รู้จักกันในชื่อดังการู ที่มันสามารถที่จะกินตับแล้วก็
AFK คืออะไร
ก็คือแบบว่าอยู่นิ่งๆแบบไม่พูดอะไรแต่อันนี้ได้
หัวใจซึ่งเป็นอวัยวะเพียง 2อย่างที่ไม่มีพิษของคางคกอ้อยโดยการกัดกินของมันนะคะคล้ายกับการชำแหละ
เอาเสียงให้ท่านผู้ชมได้ดูนะผม สวัสดีครับ AFK
ที่ใช้แม่นยำ
เอ้ยไม่ใช่สวัสดีครับ FC
ผ่าตัด ให้ชิ้นขาของอย่างแรกเลยล่ะค่ะและบาง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ชื่อช่องอะไรครับเนี่ย
ตัวนะคะก็ยังถลกหนังคางคกและกัดกินบริเวณกล้ามเนื้อขาและแขน
ยังไม่รู้เลย มีแล้วมีแล้ว แต่ไม่บอกนะ
ด้วยและยังมีการกินไปล้างไปแบบชิวๆ
ช่องอะไรคะ
ยังไม่มี
แบบนี้ล่ะค่ะ
วันนี้มา
โอเค
การอันชาญฉลาดที่นักวิทยาศาสตร์นะคะคาดหวังว่าพวกมันจะสามารถถ่ายทอดประสบการณ์ดีๆ
โอเค โอเค นี่ครับผมโอ้ย
สวัสดีค่
เพิ่มสู่
นะครับ
ะ
เพื่อที่จะ
ผม
อันนี้คือแม่น้องเซฟนะคะ
ช่วยลดจำนวน อ้อยลงได้บ้างไม่มากก็น้อยอะค่ะ
ใช่ค่ะโอ้ย
แล้ว
<laughs> โอ้
ยังไงคะ
ยอย่า
แล้วยังไงคะลูก
ยอมแล้ว
อันนี้ช่องอะไรคะเนี่ย
มา ก็ช่อง
หลายคนอาจจะงงว่าจระเข้นั้นนะคะควรจะเป็นภาคที่อยู่สูงสูงสุด
รติบดีรัตนไทย แต่เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนช่องนะ
อ๋อ
ของห่วงโซ่
คะ
ส่วนอันนี้ใครคะเนี่ย
อาหารบนภาคพื้นดิน
น้องเซน
มีสัตว์
<laughs> ที่ถ่ายมาตั้งแต่ต้นคลิป
น้อยกว่าจระเข้อีกมากมายเลยทีเดียวนะคะซึ่งสัตว์
แล้วยังไงคะ
แล้วก็
อย่างจระเข้พวกมันก็หาสภาพนั้น
ครอบค รัวพี่เซฟมีกี่คนคะ
ตกเป็นเหยื่อของสัตว์บาง
มี 6 คนหรือเปล่าไม่รู้
และ
นะ